ทำไมถึงมี passion อยากจะมาทำเครื่องกาแฟอัดแก๊ส
คือไปดื่มกาแฟแต่ละที่อ่ะทุกคนก็ไปดูว่ากาแฟต้องเครื่องใหญ่ทำไมต้องเทคโนโลยีจากเมืองนอกอะไรก็เป็นเมืองนอกไปหมดทุกอย่าง ทำไมคนไทยไม่คิดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา
ขายยากไหมครับเครื่องตอนนี้
ตัวเครื่องตอนนี้ตั้งแต่เปิดมานี่ขายไปประมาณสามสิบกว่ายูนิตแล้วฮะ
สามสิบ เครื่องนี้ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับในการขาย
น่าจะประมาณสองปีกว่าๆ
โอ้สองปีเลยเหรอ
สวัสดีค่ะจาก Blue Dolphin Food and Beverage ค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกลิ่นอายของเครื่องดื่มชากาแฟนะคะ ถ้าสมมติว่าเรานึกถึงสไตล์การดื่มกาแฟทั่วโลกนะคะ อย่างเช่น การดื่มกาแฟแบบสไตล์ของอิตาลี เราจะนึกถึงการชงด้วยเครื่องชง Espresso Machine นะคะ แล้ววันนี้เองค่ะ ทางประเทศไทยเราเนี่ยนะคะมีเครื่องชงที่เป็นนวัตกรรมโดยฝีมือคนไทยนะคะ ใช้ระบบการชงด้วยแรงดันจากอากาศ แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ซึ่งเราได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เครื่องชงตัวนี้ค่ะ เขาสามารถที่จะชงได้ตั้งแต่กาแฟสดค่ะ ชาไทย ชาเขียวนะคะ แล้วก็ชาสมุนไพรต่างๆ ที่สำคัญคือกรรมวิธีการชงง่าย ใครๆก็ชงได้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมคุณภาพนะคะ เครื่องดื่มได้เท่าๆกันทุกๆแก้วค่ะ แล้วนอกจากนั้นเองค่ะ ผู้ใช้ก็สามารถที่จะดูแลรักษาได้ง่ายค่ะ แล้วก็มีความทนทานมากๆเลยนะคะ ประหยัดค่าไฟฟ้านะคะ ได้มากกว่าเครื่องชงอัตโนมัติถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และที่สำคัญค่ะ เครื่องเล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถที่จะไปเปิดร้านขายเครื่องดื่มที่ไหนก็ได้ค่ะ ธุรกิจนะที่เป็นตลาดของเครื่องดื่มกาแฟ มันมีการเติบโตขึ้นทุกๆปี เรามีแผนธุรกิจจัดเซตเป็นแบบให้เช่าค่ะ ให้กับผู้ที่สนใจในการเปิดธุรกิจ โดยเราจะคิดค่าเช่านะคะ ที่เดือนละ สามพัน บาท ปีหนึ่งเราจะมีค่าเช่าอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะคะ เราตั้งใจจะขยาย สองร้อย เซตค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน หนึ่ง ปีเราก็จะมีค่าเช่าอยู่ที่ เจ็ดล้านสองแสน บาท อยากจะเชิญชวน shark ทุกๆท่านค่ะ มาร่วมนะคะลงทุนกับธุรกิจนะคะ เช่าเครื่องดื่มของเรา โดยที่นะคะเราวางเงินลงทุนไว้ที่ แปด ล้านบาท แลกกับหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไอ้เครื่องจักรตัวนี้ต้นทุนเท่าไหร่นะฮะ
ถ้ารวมทั้งเซตจะสามารถเปิดร้านได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
เขามีสามารถซื้อไปทั้งชิ้นเลยได้ไหมฮะ
ซื้อได้ครับเราจะขายอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาทครับเฉพาะตัวเครื่องอย่างเดียวซึ่งไม่มีอุปกรณ์อื่นประกอบ
คือใช้แก๊ส มาเป็นแรงดันอัดกาแฟเหรอครับคล้ายๆเอสเปรสโซ่แต่แทนที่จะใช้ก็คือใช้แก๊สดันเข้ามาเลย
ครับ ใช้แรงดันของคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
หมายถึงว่าเวลาเขาเช่านี่เขาต้องไปเติมแก๊สเองหรือว่ามันยังไงครับ
ตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเราขายมีขายเป็นแทงราคาแก๊สประมาณสองร้อยบาทเนี่ยจะชงได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แก้วฮะ
ยอดขายที่คุณได้มันมันดูเหมือนไม่เมื่อกี้ยังไม่ได้ขายได้ เจ็ดจุดสอง ล้านบาทใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ของปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่เป็นโควิดนะฮะก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราขายเครื่องไปด้วยนะฮะส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือเราเปิด shop อยู่สาม shop ซึ่งเป็นร้านต้นแบบก็จะเป็นรายได้ที่ได้จากการขายเครื่องบางส่วนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรายได้ที่ได้จากการขายเครื่องดื่มทั้งสามสาขานี้
งั้นปีที่แล้วเนี่ยขายอยู่เท่าไหร่นะครับ
เมื่อปีที่แล้วขายอยู่สองล้านหกแสนกว่าบาทครับ
แต่เป็นการขายน้ำซะส่วนใหญ่ไม่ได้ขายเครื่อง
ซึ่งเป็นน้ำนะ
แล้วแต่ว่าวันนี้มาคุยกันเรื่องขายเครื่องถูกไหมฮะ
วันนี้ก็คือเราจะขยายธุรกิจในแง่ที่ว่าเราต้องการงบให้คนเนี่ยเช่าเครื่องนะโดยที่ผ่อนทุกเดือนเดือนละ สามพัน บาทเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเขาเช่าเครื่องเนี่ยเขาจะต้องซื้อวัตถุดิบจากเราด้วย
อายุเครื่องจักรนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ผมกล้าบอกเลยว่าสิบปีก็ไม่เสียฮะ
อันนี้ก่อนหน้านี้ทำมากี่ปีแล้วครับบริษัทนี้
เออเราเริ่มทำตั้งแต่ปีหกสามครับ
อันนี้เปิดเป็นรูปแบบบริษัทแล้วใช่ไหม
เป็นรูปบริษัทครับ
ตอนนี้รายได้เป็นยังไงบ้างครับแต่ละปีอะครับรายได้กับกำไรอะครับ
ปีหกสามเนี่ยรายได้ไม่สูงปีที่สองเนี่ยรายได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าบาทนะ
แล้วก็ปีที่แล้วก็สองล้านหกแสนเนาะ
ครับสองล้านหกแสนครับ
ใช่ไหมฮะแล้วกำไรเท่าไหร่นะฮะ
กำไรอยู่ที่ประมาณสองแสนหกหมื่นบาท
ขายยากไหมครับเครื่องตอนนี้
ตัวเครื่องตอนนี้ตั้งแต่เปิดมานี่ขายไปประมาณสามสิบกว่ายูนิตแล้วฮะ
สามสิบ เครื่องนี้ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับในการขาย
น่าจะประมาณสองปีกว่าๆ
โอ้สองปีเลยเหรอ
เนื่องจากเป็นนวัตกรรมของคนไทยแล้วก็เป็นสิ่งที่ใหม่ในธุรกิจกาแฟส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อว่าต้องเป็นเครื่องจากอิตาลี นะฮะพออันนี้เป็นสิ่งใหม่ปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการ present มีการทดลองตลาดถึงจะยอมรับได้
พี่ภูมิธนามทำธุรกิจอื่นไหมครับหรือทำธุรกิจนี้เป็นหลักเลย
ผมมีอีกธุรกิจหนึ่งก็คือนำเข้าพวก hair product ฮะ
ทำไมถึงมี passion อยากจะมาทำเครื่องกาแฟอัดแก๊สซึ่งมัน
อันนี้เรียนตามตรงว่าก่อนที่เป็นเครื่องตัวนี้เราเคยออกแบบเครื่องที่สกัดน้ำอ้อยเพื่อใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อวัดหาค่า ซี ซี เอส หรือความหวาน คือไปดื่มกาแฟแต่ละที่อ่ะทุกคนก็ไปดูว่ากาแฟต้องเครื่องใหญ่ทำไมต้องเทคโนโลยีจากเมืองนอกอะไรก็เป็นเมืองนอกไปหมดทุกอย่าง ทำไมคนไทยไม่คิดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาผมก็เลยลองเอาเครื่องกรองน้ำอ้อยตัวนั้นแหละมา develop ใหม่แล้วก็เริ่มทำกาแฟขึ้นมาปรากฏว่ามันสามารถจะ repeat ได้ต้องเรียนตามตรงว่าลูกค้าที่ได้มาดูเครื่องเราเขาบอกเลยว่ารสชาติตัวนี้เองเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับเครื่อง automatic ที่ตัวมันเป็นแสน
จริงเลยอะที่เราพูดว่าเรามีกาแฟคนไทย แล้วทำไมเราจะมีเครื่องชงกาแฟของคนไทยไม่ได้บ้าง เพียงแต่ว่าร้านกาแฟเนี่ยมันมีทั่วเต็มประเทศไทยไปหมดเนาะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องการที่จะคิดรูปแบบธุรกิจอื่นๆ
ครับ
ที่ว่าเอ้ยทำยังไงไม่ให้ไปแข่งเดิมๆซ้ำๆคุณก็เลยมีเครื่องทำกาแฟออกมา แต่ว่าพอในการเริ่มทำนะเริ่มต้นมันจะยากมากตรงที่ว่าคุณต้องมีคนทีมหนึ่งที่เอาไว้ในการให้ความรู้ว่าเครื่องคุณมันดียังไงถูกยังไงประหยัดยังไง สำหรับเรื่องตัวเครื่องนะคะขอให้ขายดีๆแล้วก็เชื่อว่าร้านกาแฟทุกคนเนี่ย สนใจมากมากๆแน่นอนนะคะก็สำหรับวันนี้เลยต้องขอผ่านก่อนค่ะ
ผมน่าจะติดฝั่งของ business model ปีหนึ่งเนี่ยทำเงินได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทถึงสองล้านหกแสนบาทเนี่ยเป็นขายกาแฟเป็นหลัก ยังไม่ได้พิสูจน์มาแล้วว่าขายเครื่องได้เท่าไหร่จริงๆ ใช่ไหมครับแล้วบอกว่า เจ็ดจุดสอง ล้านก็เป็นเป้าหมายที่เรากำลังจะไป แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แล้วถ้าทำได้ไม่รู้จะเก็บหนี้ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าที่ปล่อยเช่าทุกเดือน ณวันนี้เนี่ยผมอาจจะต้องขอ pass ไปก่อนนะครับ
การเปลี่ยนจากการขายมาเป็นการเช่าเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์มากแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราสร้างแบรนด์ไปเรื่อยๆอะครับที่บอกว่าเอ้ยอันนี้การชงด้วยแก๊สเพรสโซ่เนี่ยมันเป็นรสชาติที่แตกต่างสำหรับร้านชาหรืออะไรเงี้ยชัดๆไปเลยเนี่ยก็อาจจะดูน่าน่าลงทุนมากมากกว่าแต่วันนี้ที่บอกว่ามาเปลี่ยนจากขายเป็นเช่าเนาะก็ณ stage นี้ก็อาจจะขอผ่านไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับ